จะมาฟังบท
มี อีพอน้ำปกน้ำคุมเด้อพอเด้อปู่ฤาษีโสฬสผู้
สวดธรรมนะครับ ในงานไหว้ครูปู่ฤาษี โสโล ปู่ฤาษี
ล่วงเขานี่ละพ่านไปแล้วนั่นก็ดีหันพอผู้ขากับผู้ขาเว้าอันใด
นุยนะครับ
ก็ให้ สมมุ่งมาตรปรารถนามือนี้คืออาจารย์หนุ่ยธีระกริฏฐ์ หรือฤาษีหนุ่ยเพิ่นได้ทำการไหว้ครู จึงขออาราธนานิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ล่วงไปในสู่เส้นสายพระนิรพานแล้วนั่นคือปู่ฤาษีโสฬสวันทอง ก็ให้มาเด้อพ่อเอ้ยบาดนี้มานั่งเทียบ อยู่เทิงขันธรรมมาเบิ่งแย่งลูกเต้าเด้อมือนี่ แม่นพอสิไล่ล่า ถิ่ม ป๋าปล่อยไปแล้วก็ยัง คำว่าธรรมศาสตร์นี่ยังติดหูอยู่คือเก่าวันทอเพิ่นให้โอวาทมา ก่อนสิไปหน้ามาหลังสิเว้าสู่ฟังว่าผู้ขานี่ แต่กี่เป็นบ้าใหม่ๆมันเถาะขึ้นผู้สูงลงพระผู้ต่ำ ขึ้นผู้แหลกหน่วยแหลกแม่นผู้ผามาน ผู้ผามานแล้วก็มาขึ้น ผู้อีหยังเขื่อนอุบลรัตน์นี่ มานี่ บ้าบ่เทียงพ่อแม่ให้ไปเรียนบ่เรียน เพิ่นไปยางเพิ่นผู้ตีนเป่า บาดนี้ลงผู้มาแล้วกะ มาบวชอยู่บ้านมาบวชพระ บวชพระแล้วก็ซึกแล้วก็ไปอีกคือเก่าไปแล้วมันบ่เทียงเว้าบ่เป็นภาษาคน เว้าบ่หูหอมหูห้อย บาดนี้ พระอาจารย์หรือพระครูกิตติอยู่วัดบ้านนาตาลนี่เลยว่าไปเฮาสิพาไปหาครูบาอาจารย์เฮาว่าซั่น เที่ยแรกเพิ่นเลยพาไปหาอาจารย์คัมภีร์ อาจารย์คัมภีร์รับปัญโย
อาจารย์คัมภีร์ใหญ่เนาะครับเนาะ
สมัยนั้นเราอยู่ป่ากล้วย ยังบ่ทันจะเลื่อนได้คือซุมื้อนี้เด้ยังเป็นอาสมหลังเก่าอยู่ไปฮอดเพิ่นแล้วเห็นเพิ่นเงือกคอดเพิ่นเลยว่าง่วยมาแล้วว่าซั่นว่า กับเพิ่นก็ว่าเฮียนถ้ำเฮียนถ้ำ
ครับ
เฮียนถ้ำเลยว่าซั่นก็ยัดถ้ำมือนั่นก็ยัดเลยบ่ฮู้เพิ่นว่าผ้าว่าหยังให้ว่าพุทโธพุทโธซื่อๆโตพุทโธเป็นจังไดว่าซั่นก็เพิ่นก็พาว่า ไปก็ว่าไปนำเพิ่นจะเป็นภาษาใดล่ะครับบ่ไปสนใจ ปล่อยไปเลยไปเพิ่นเอิ้นว่าให้ปากนี่พาไปเพิ่นเอิ้นว่าออกเสียงเป็นสติวันเถาะไปหลังจากนั้นมื้อเดียวกันเพิ่นว่ามันบ่แล้วดอกว่าซั่นว่าเพิ่นว่าอาจารย์กิตติว่าบ่แล้ว เพิ่นเลยพาขึ้นไปหาอีพ่อ ปู่โสฬส ปู่ฤาษีเฒ่าผู้เน่านอนอยู่บ้านไผ่พุ่นล่ะผู้เพิ่นเป็นผู้ใหญ่กว่าหมู่ผู้เพิ่นเป็นสืบทอดสายธรรมมาแต่น้ำปูพิบูล บ้านแดงวันทองขึ้นไปแล้วสมัยนั้นอีพอนี่ยังอยู่ มุ่งหลังคาไผ่หญ้าอยู่เฮือนน้ำบ่แม่ตะกี้ไปพ่ออีแม่นี่แหละได้ไปกราบไปสวัสดีเพิ่น
อยู่หม่องนี้บ่ปู่
อยู่ศาลาหลังเก่านี่บ่แม่แม่นบ่หลังเฮาเฮ็ดใหม่นี่เอาอีพอไว้นี่บ่
อยู่นี่ละติ
ดูนี่เนาะ
แต่ว่าตัวเนี้ย
เป็นมุ่งไผ่หญ้า
อีพอเฮานี่คือคนบ้านหนองโดนเป็นบ่ยา โอ้เกิดอยู่บ้านหนองโดน
เรียกพี่ปอบ
<laughs> รีบบอกเนี่ย ครับเอาต่อปู
ก็เลยไปเรียนน้ำมีพอ
ประวัติพอเฮา
อีแม่นี่เป็นผู้หยิบขันให้ คันบ่มีอีแม่นี่ ฤาษีหรือหมอธรรมนี่ในสายเฮาสิบ่ได้เกิดขึ้นได้เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้หยิบขันธรรม
มือผมไปยากับเฮ็ดให้
เป็นแม่ใบสีเป็นแม่ธรรมคือกัน
แม่นแม่นมือผมไปยากับเฮ็ดให้คือกัน
บรรลุคือกันเนี่ยของบ่ปาก
ครับ
บรรลุคือกันผู้ใดไปนี่เราสิเล่งเบิ่งเลยว่าผู้นี้คือผู้นี้บ่คือผู้นี้เป็นตาไปได้มาได้อีแม่นี่สิเว้าเลยวันครับนี่คือธรรมเพิ่นธรรมะคือธรรมศาสตร์คือด้วยอีแม่นี่อยู่นำอีพอมาหลายฟ้าหลาฝนวันทอ
ครับ ครับ ครับ
ข้องโตข้องตนมานี่สองเท่านี่บ่ได้ใกล้กันเด้อันนี้เว้าให้ฟังบ่แม่นว่าเพิ่นคือมีเมียเพิ่นบ่ได้ใกล้กันเพิ่นเบิดแล้ว
อืม ครับ
เบิดหมู่นั่นแล้วอันนี้คนสิบ่เข้าใจก็อีพอเราก็ไปธุดงค์เนาะเอิ้นว่าธุดงค์ซะสมัยสหายผู้บ้านเตะ
ครับ นั่น
บาดนี้พ่อไปแล้วนั่นปางอันเฮาเห็นอยู่ซุมือบ่ทันแล้ว ยังบ่ทันแล้วเพิ่นยังสร้างยังก่ออยู่วันเถาะ
ครับ
ไปเห็นลูกน้องอาจารย์อุทัย เป็นผู้เป็นพระซุมือเพิ่นอยู่นำอาจารย์คัมภีร์เพิ่นก็วาดรูปอยู่
อืม
เฮาบ่ฮู้จักหยังเฮาก็เลยไปรูปเพิ่นเพิ่นได้หาหยังบักใหญ่ <laughs> บาดนี้พอเลยว่าไปเมื่อนั้นวันพฤหัสเนาะแม่เนาะบ่แม่นวันอังคาร
โอ้ จำได้ฮอดมือ
วันพฤหัสวันต่อเพิ่นเลยว่าเอายัดเลยเลี้ยนเลยว่าซั่นว่า
อืม
เข้าไปอยู่ในถ้ำนั้นฮ้อนฮ้อน ฮ้อนบ่เป็นตะยูฮ้อนหลาย
ในถ้ำ
ในปางนี่เพราะว่าบ่ทันแล้ววันต่อมันก็ยัดให้สมัยนั้นพอเราแข็งแรงสติสัมปชัญญะนี่ยังหลายวันต่อก็ยัดให้จนเต็มเลย
โอ้ อืม
ยัดจนเต็มจนเพียงยัดเอาว่าเอาว่าซั่นว่าแล้วว่าเอาว่าเอาก็ว่ามาว่ามาเพิ่นก็ให้เป็นหนังสือมาก็มาเพี้ยนว่า กลับมาจากเล่าแล้วขึ้นแรกนี่ฝันว่าหน่วยแก้วนี่หยาดลงฟ้าหยาดลงเต็มดินแก้วสีขาวกันเถอะ
ครับก็หน่อย
ได้ถ้ำมันเถอะ บาดนี้เพิ่นว่าว่านางข้านแตงเอาไม้เด้อว่าสั่นว่าว่าข้านแตงรับเอาไม้ กะ หมายว่าแม่น เติบหนึ่งอยู่วันเถอะ
ครับ
สวดไปสวดไปนี่พี่ปอบมาล่องกวน <laughs> พี่ปอบมาล่องกวนที่ถ้ำเฮานี่
เออ
ของมาล่องนี่พี่ปอบบาดนี้คนบาดนี้
ครับ อืม
โอ้ยสารพัด
ครับ
ได้เป็นสุแนว
นั่น
พอเลยบอกว่าเขาให้เป็นหยังเป็นโลดเพิ่นว่า
ครับ
ให้เป็นพระเตมีเพิ่นว่าเพิ่นสอนว่าธรรมะคือธรรมศาสตร์นั่นล่ะว่าเราบ่เว้าหลายอีพอ
ครับ
แต่ว่าเราสิเว้าเป็นธรรมย่อๆคำเราเว้านี่สุคำนี่ก้องอยู่ในหูแต่ว่า
ครับ
ผู้ขานี่บ่สามารถสิเว้าออกมาได้เบิดสุความดอกเพราะว่ามัน
เป็นกุศโลบายธรรมเนาะปู่เนาะ
บ่กุศโลบายเลยเป็นธรรมะล้วนๆเป็นธรรมะของแท้
แม่นบ่ ธรรมศาสตร์นี่ล่ะติ
ธรรมศาสตร์เลยวันเถาะเป็นของแท้ออกมาเลย
ก็หน่อย
กะอยู่น้ำเพิ่นมาเพิ่นป่วยกะเที่ยว วันทองเที่ยวเบิงเที่ยวแง่ง กันมากะหักแพงซ้ำพอผู้หนึ่งคือจากหมู่เฮาหักเพิ่นนี่แหละ
ครับ
บาทนี้พ่อเพิ่นลวงไล่ป๋าแล้ว อันรอบนี้เพิ่นลอยคางข่อย เอาบัดเผลอ สุปีเฮาสิถือขันหาไปว่านิมนต์ให้อยู่ต่อ
ครับ
ตุ่มลูกตุ่มเต้าสะเกินปีนี้เกิดความในใจนี่เกิดเป็นบ่อยากขึ้นไปไกลพอเป็นยากเป็นยุ่งเป็นสารพัด
ช่วงปูสิป่วยนั่น
แม่น
ฟังปูข้อนี้พ่อสิไป
แต่ว่าก็บอกท่านพี่อยู่ว่าหลาเอ้ยปีนี้พอเฮาขันแม่นไปไล่ป่านี่บ่บอกไผเด้อไปบ่สั่งหันหลังวังวังเลยคือปีนี้แม่นบ่สั่งเจ้าของเว้าอยู่เด้ห่างบ่ได้เตือนต่อในเจ้าของว่าเพิ่นสิไปบ่
นั่น
ปากนี่จักหยังผ้าเว้า
คำพ่อ
อยู่ก็บอก
เมื่อผมไปกับปูกับยากเวียกเนาะช่วงนั้นเนาะ
ยากหลาย
ผมไปหายาประมาณอาทิตย์เดียวเนาะยาเนาะกับนี่กับครอบครัวกับหลานจนได้ไปค้ำอีพอบ้าแต่ก็ยิ่งดีแท้
พ่อกับแม่นี่ว่าลูกบ่ไปหลายโทรไปใส่ว่ามื้อใดสิขึ้นมา
นั่น ครับ
มื้อใดสิขึ้นมา นี่ล่ะคือเป็นการไปเฮียนน้ำเพิ่น
ครับครับ
ไปเฮียนน้ำเพิ่นโอ้ยได้หลายปีอยู่ได้นับปีจนลืมหมดละ
นี่แหละ
แต่สมัยปางบ้านแล้วเนาะ
ครับ
ปางบ้านแล้ว
ปูออบเนี่ยคือผู้หนึ่งที่ถือว่าใกล้ชิดปูสุรมันตยุคแรก นี่ก็ถือว่าต่อไปนี่ก็ยกเป็นพ่อถ้ำนะครับผู้ห้องจากปูโสรสนี่มีสองปูสองพ่อนี่เด้อพี่น้องเอาสาธุนะพี่น้องสาธุ
เอาบัดนี้
ครับ
เอาเว้าหลายแล้วว่าสิ ว่า ตุ้มนุ่มเทวดาเพิ่นว่าแล้วว่าอีกอยู่บ่
เอาเลยปู
เอาบทเดียวเนาะบทเดียวพ่อมันอันนี้ซื่อๆเนาะ
ครับครับ
เอาเป่าสังตีระฆังกันสดานซะสานธุสานธุสุนันตุพุนโต เทวาสมาคตาดุลาเด้อผู้มูเทพดาเจ้าทั้งหลายซึ่งมีพญาอินทาธิราชเจ้าตนเป็นอาจในสันฟ้าตาวติงสาตั้งเท้าโสรสาวาพุ่มตนทรงญาณนั้นลำเลิศพระอาทิตย์ตนวิเศษใส่แสงพระจันทร์เจืองหงพระราหงเมินมาปัสสุดินท่าแก่นเงากับทั้งเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่คือเท้าทัตตลาดเท้าวิรุฬหาตาวิรุฬหาโหเลเท้ากุเวโลราชเจ้าทั้งหลายอันยังอยู่พิทักษ์รักษาสัตตาบัวลาพันผู้มีจักผู้ญาณเหยียบยังทั้งจายมพิบาลผู้สั่งไขคดีนางธรณีแนบน้ำถูกเตือนธรรมนางนาคน้อยมีคาลาเท่าพันตาของโลกแม่กายโจกลูกเมืองฟ้าเมืองคนทางวังวนยันน้ำเตือนธรรมเมียวผาเข้าหน้าเขาทำย่านนำกำวังโบกขอละนี้ปัตตพี่ตุ้มยอมหยาทั้งแดงล่าผู้สี ยอดเจดีย์แก้วกูโดลาเด้อผู้มุเทพดาเจ้าผู้อยู่เฝ้าหักษาในวังคงเขตประเทศห้องจันทบุรีศรีสัตนาคนอุตมาราชสถานีเมืองมิ่งทุกสิ่งหลายประการยันยาวแดนกว้างหนใจหอดที่ผีหอดนาประไดพระดังทั้งไกลหอดขอบเขตจักรวาลขันธสีมาเป็นที่สุดแม่น้ำมหาสมุทรสัตตาบรพันเป็นเข้าดูลาเด้อฝูงมุเทพดาเจ้าทั้งหลายฝูงผู้ขาทั้งหลายเหล่านี้จึงขอโอกาสกับไหว้พระเกียรไทยทั้งหลายคือภูมิมาเทวดาอากาศสักเทวดาลุขะเทวดามหิสักเทวดา อันใหญ่ยังอยู่พิทักษ์รักษานารัตประเทศคงเขตกันปัตสีมาบ้านเมืองที่นี่เป็นเขาโดลาเด้อฝูงหมู่เทพดาเจ้าทั้งหลายฝูงใดมีใจใสสมาธิเต็มสอบประกอบด้วยพระกรุณาเจ้าพระจิตพระสัมมาเลื่อมใสในพระรัตนตรัยแก้วจุดเวรแล้วด้วยกุศลกรรมจงเสด็จลงมาฟังธรรมในสถานที่นี้เพื่อให้คำคูณแก่สัพพัญญูเจ้าจงกำจัดเสียซึ่งอุปัทวะอันตรายอันให้ไอแก่ฝูงพวกผู้ขาทั้งหลายก็ขาตื่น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  สาธุสาธุสุนันตุพนโตเยเทวาดุลาเดอภูมุติปราเจ้าทั้งหลายภูมูสาหมู่ไม่ไพ่พระน้อมจอมเขาเทียนธรรมถูกปักน้ำและคงค่าทั้งมาสมุทรสุดดินแดนอันตั้งอยู่อาถาทั้งแปดคือว่าภูลพาคณีทักษิณหรดีปัจจิมพายาภูดรอีสานจักรวาลไผ่ไต่พึ่งคณะสังขยานับว่าได้240,000โยชน์ไพ่นันโสดถึงพญาอินทร์พญาพรหมพญายมพิบันผู้ลิงลำผู้คำเพื่อนแฟนพระทอละนี่กับทั้งพระอิสูรผู้ขึ้นวายท่านว่าได้ยินแล้วจงได้เสด็จลงมาทรงนาพระพุทธพระธรรมก็คาตื่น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  อมสิทธิ์อมทง
โอมสิทธิ์อมทง
อมทง
อมทงสิทธิ์ อมทงสิทธิ์
อมทงศิษย์
สิทธิ์บ่ได้ทรงอาบ
ศิษย์บ่ได้ทรงอาจ
สิทธิ์บ่ได้ประมาทคู
ศิษย์บ่ได้ประมาทคู่
่ เห็นห้อยพอสิทธิ์กลมด
เห็นห้อยพูอศิษย์ก้มดู
เห็นห้อยคู่สิทธิ์กลมกาบ
เห็นห้อยคู่ศิษย์ก้มกราบ
เห็นห้อยคู่อาบน้ำ
เห็นห้อยคู่อาบน้ำ
สิทธิ์ไฟน้ำใส่หัว
ศิษย์ไฟน้ำใส่หัว
สิทธิ์น้ำพอ
ศิษย์น้ำพอ
ก่อน้ำคู
ก่อน้ำคู่
่ สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
ฝูงข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ฝูงข้าพเจ้าทั้งหลาย
จึงขอโอกาส
จึงขอโอกาส
อาราธนา
อาราธนา
แด่ลูกค้า
แด่รุกขา
เทพดาเจ้าทั้งหลาย
เทพดาเจ้าทั้งหลาย
ทั้งพระอินทร์
ทั้งพระอินทร์
พระพรหม
พระพรหม
พญายมราช
พระยายมราช
พระเสตปะ
พระเสตปะ
พระมหาปัฏฐานเจ้า
พระมหาปฐานเจ้า
ทั้ง18พระคัมภีร์
ทั้ง 18พระคัมภีร์
พระสังคีนี
พระสังคีนี
พระลีปังคา
พระลีพังคะ
จงได้เสด็จลงมา
จงได้เสด็จลงมา
นิยมสมพร
นิยมสมพร
ฝูงข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ฝูงข้าพเจ้าทั้งหลาย
จึงมีดวงมาลา
จึงมีดวงมาลา
ย่างดอกไม้
ย่างดอกไม้
หอมห้วยเฮา
หอมห้วยเฮา
เอามาบูชา
เอามาบูชา
คุณพระพุทธเจ้า
คุณพระพุทธเจ้า
คุณพระธรรมเจ้า
คุณพระธรรมเจ้า
คุณพระสงฆ์เจ้า
คุณพระสงฆ์เจ้า
คุณครูบาอาจารย์เจ้า
คุณครูบาอาจารย์เจ้า
คุณบิดา
คุณบิดา
คุณมารดา
คุณมารดา
ฝูงข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ฝูงข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหล่านี้
เหล่านี้
ขอพึงบูชา
ขอพึงบูชา
เอายังคุณพระพุทธ
คุณพระพุทธ
คุณพระธรรม
คุณพระธรรม
คุณพระสงฆ์
คุณพระสงฆ์
จึงเรียกว่า
จึงเรียกว่าอิมินาสกนะ
อิมินาสกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ
พุทธังปูชยามะ
อิมินาสกาเรนะ
นาสการีนะ
เลยนะ
ตังธัมมังอภิปูชยามะ
ธัมมังปูชยามะ
อิมินาสกาเรนะ
อิมินาสกา
ตังสังฆังอภิปูชยามะ
ตั้งสังฆังอภิปูชยามะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อาระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทม
พุทธังภะคะวาเทมิ
ิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนะมัสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิสังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิสาธุสาธุฝูงข้าพระเจ้าทั้งหลายเหล่านี้จึงขอโอกาสอาราธนาเดคุณพระฤาษีตาไฟพระฤาษีนาไลพระฤาษีนาลอดพระฤาษีจัจปะพระฤาษีทัศมงคล ฝูงข้าพระเจ้าทั้งหลายเหล่านี้จึงเรียกว่าติเยสมัตตนังพุทธตึงตังธรรมะตึงตังสังฆะตึงตังขอเชิญพระรัตนเจ้าทั้ง18พระองค์เจ้าจงได้เสด็จลงมานิยมสมพรแห่งฝูงข้าพระเจ้าทั้งหลายจงได้เสด็จมาตัดส่องแก่งสอดส่องสรยานย่างก่อฟ้าและแดนดินอุอารังพุทธนิมนต์ธรรมนิมนต์สังฆนิมนต์นิมนต์นิมนต์พุทโธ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 
สาธุสาธุสาธุนิมนต์นิมนต์นิมนต์พุทโธพุทโธ สาธุสาธุนิมนต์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 พุทโธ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 
พุทธังเมตตังเมตตานิมนต์ลงมาบุปาเจโรวตังทิเตเปตาวนาพทังยังโก
พุทโธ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 
สุขังปรัง
เทนยา
กล่าวพุทโธนำกันดังๆเด้อพี่น้องเด้อพุทโธพุทโธพุทโธกล่าวดังๆสุผู้สุคน
เอวปัสสังโฆปัตยนาสรวตาสัพพรังวตังภวติยังนาโสโกปัตตสัพพะปริภลาโวนัสตนังเอวตาโสตวา
ตั้งจิตตั้งใจเด้อพี่น้อง ผู้มาร่วมงานเด้อพุทโธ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 นิมนต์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 
กัปังโภปเตนะปิโตตาโสภลติยังครณาสัมพุตติพุเตตาจโรนัสสา
นิมนต์เด้ อคุณพระพุทธพระธรรมคุณศีลคุณธรรมพระบิดามารดาครูบาอาจารย์
สัมโพนันติทัตตภโวระโตสัพพเตตัตติเตตังตัวปฏิตุกัปนัง
นิมนต์เด้อนิมนต์พระ ปู่ฤาษีโสรสเด้อปู่เด้อพระศรีสุนทรมาปกมาเกล้ามาขับมาเลี้ยงลูกหลานลูกเต้ามื้อนี้เด้อปู่เด้อ
เอวสัมภราโอสัมภรติโตตาโสติยตา
สาธุสาธุนิมนต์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 พุทธสารบราสารบรา
อาปังโก
สารบรา
ปเตเทวะสัพพลาวัตตา
สารบรา สสาธุ
อภวังโก ยมาโยอานิสัตุรมัน
สาธุสาธุสาธุเด้อพี่น้องรอดคนนี้พวกความอยากให้กินพวกความดีให้อยู่เด้อแม่เด้อ
อุปรันติโสปเต ตุสัพพะ ใส่แดงว่า
ลูกเต้าเล่าหลานอยู่สถานที่แห่งนี้โมมานนี่ก็ดีเด้อ
ไป
ความกายแนวใดความกายแนวใดลูกบ่ดูก็ดีทางกายวาจาใจก็ดีเด้อ แม่เด้ออโหสิกรรมให้ลูกเต้าสุโข
ปรเมตุโรปรมา
เช
สุคนขอโชค
กาสาวนัง
นสักสองพันเตสาปังโกปังมันโ
ขอลาภเด้อให้ลูกเต้าสุโขสุคนหมู่บ้านนี้ ร่ำร่ำรวยรวยเด้อแม่เด้อ สาธุ สาธุ สาธุ
โกรยาสัก
นิมนต์ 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 นิมนต์
เอโสปุโรปุระเมเทวดาปะระยังตังโรปุโกสรังบุโกเมเทวดา เองแสดงยอกรบรังมาเทวดาปะระโอปุโสโอเป
กราบนิมนต์ปู่เวสสุวรรณโน ท้าวมหาเวสสุวรรณโน ผู้ปกปักรักษาคุ้มครองพระพุทธศาสนาให้พระพุทธองค์เฮา กราบนิมนต์ นิมนต์ นิมนต์ เวสสะพุทธะพุทธะ อิติปิโสภะคะวะ ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน ปรสุขัง สุขโน โมทายะ ท้าวเวสสุวรรณโน มหาราชิกายะ พุทธพุทธเวสสะ พุทธัง รักขโต ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ ปกปักรักษาคุ้มครองปัดเป่าสิ่งดีสิ่งชั่วร้าย รักษาพวกออกจากกายและสังขารวิญญาณ ของลูกศิษย์ลูกหาของทุกผู้ทุกคนที่อยู่ในกายและสังขารที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ เปิดโชคเปิดลาภเปิดมหาคุณทรัพย์เด้อปู่
เอโสกรังบุรมาเทวดังบุรมารังยาเทบุรมารังยาเทบุรมารังบุรมารังยาเทวดาบุโกสาวิติ โกตอนยาบุรมาบุรมาเทวดาปราปา วะนังบุรมา สัพพะรังบุรยาตังสรีวนังบุรยาตังสวนังบุรยาเทตังเร สาตุรังบุโรเวนังบุโรปรังปาเทวดาปรมีกุโสเว
นิมนต์หลวงปู่ฤาษีเด้อ ผู้ค้ำบ้านหลังนี้ ตระกูลนี้ ผู้ค้ำตระกูลนี้ นิมนต์เด้อหลวงปู่ฤาษี นิมนต์หลวงปู่จาง หลวงปู่จาง หลวงปู่พันเด้อ นิมนต์แม่หลวง นิมนต์แม่ดาวเด้อ ตระกูลนี้นิมนต์ขันธรรมของพ่อแม่พี่น้องตระกูลโพธิแม่ดาว สุขุมคนบุญเด้อ หลวงปู่ฤาษีแห่งวัดน้อยภูเขาน้อย มาปกปักค้ำมาเลี้ยงลูกเต้าเหล่าหลานชาวโนน
มา
สัพพะเมกะโรโกกอนแอโรโกกอนมาเดนะบุ
คันได้ยินเสียงเอิ้นทางเจ้าที่ตีเตือน คันว่ามีเสียงของตีของน้อยละครั้ง คันได้ยินเสียงแล้วทางแก้วดันหอกันที่ยอดทาง
บุ
เก่ากระดวน
โรบาระมองโรบุริยัง
เชิญเอาอีกตนองค์ราชาผู้เฒ่าใหญ่ ผู้ตรงไปไปประสา
สัพพะโจเยโจระ
เพิ่นว่าเมื่อนี้เป็น
ผู้ประกำสร้างกะมาเด้อ อีพ่อเอ้ย มาแล้ว มาแล้ว ผู้ประกำสร้าง
สัพพะโจเรเบโจระ
ดอกภาคเพื่อน
เขอสร้างอันนี้ให้เกาะให้เกี่ยว ให้เกาะให้เกาะ
วันนี้ คันได้ยินเสียงแล้ว
สับแนว
ทางแก้วให้ดันต่อ สอทอลอยส่งเข้า
ผู้ขันน้ำมนต์
ส่ง
ผู้ขันน้ำมนต์
นะโมรายเนบุรมา
เด้อ เชิญเด้ออาบน้ำมนต์แล้วพวกกันมาจากขันใจเดช
อินทรยกานโบโรนะโมรายเนบุรมาบุรมาเยเกบุรมารังโบโรมา
เจทีลูกพ่อเวทในพระเจ้าศาสตร์แห่งท่าวิชาให้ลูกให้เต้า
ระยเกบุรมารัง
อาบน้ำมนต์นี่ผู้ใดให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาอาบแล้วให้ร่ำให้รวยเด้อพ่อเด้อ
อินทรยกานโบโรมาโบรมาระยเกโรบุรมาเกบุรมารัง
อาบแล้วให้แนวดีออก
บ่มี
บุโรยเกบุรมาระยเกโสเวนังบุโรยาสาวนังการยเกโสเวนังการยาสัพปุโรยกาโสเวนังบุโรยาสิเกโยมาการินังบุโรโปโกสาว
หายไปเด้ออีพ่อเด้อสาธุสาธุ
ปักธูปกลางแจ้ง
นังบุโรเอตังการังโบโกงกังกาสยัง
36 ดอกเด้อ
ปัก
หิงโสระเพจโรโปราเปกรังนาบุโรยาเสเทวนาพรายาโสเวนังโสการานีเอการุนังบุตงตงเรรุนังบุตง
บ่าวเอ้ยบักลาจุดธูปแม่บ่าว ปัดเป้าออกเลยเด้ออีพ่อเด้อบารมีพระศรี
เอาเราไปถวยองค์เวทเนี่ยเด้อ
เรโรการังบุโรยัง หิงสนังโบระโมเปรยังกังกุรังกุงรงโบรังเยเตโยโสวนังบุรม
เปิดน้ำเปิดอันนั้นอันนี้ออกนี่ มาฮอดแล้ว
โสรส
หิงสรารณาภูขาขอปูซาเรียโปรเบเทวดาจะเจโสวนังบรัมเมตวงบรัม
บารมีครูบาอาจารย์ เมื่อนี้บารมีญานวลเด้อตัวแทนโอสุรสมาอุ้มลูกอุ้มหลาน
สาปุโตนิมนโรมาพระนากังสากโรติเตเอการุนังบุโรยเสเตยม
อีแม่เอ้ยอันใดอันถือบ่ถือบ่ควรอันใดมัน ลูกหลานลูกเต้าบ่หูจักอันนี้หูจักอันนี้บอกไกลแนวใด
หิงสราปุรายาสากาโรโพเรเสรุมาเพร
ลูกเต้าพลาดเผลอได้แนวใดให้พ่ออีแม่เด้อ
รงมาพรีกำลังกาสากโรเป
เทลงพื้น
ตัวแทนโอสุรสเฮาได้อโหสิกรรมให้ลูกเต้า
การังบุโกโซรามิง สังมารังทิเต
เอาละเอา
ทุกคน
ปิโจโจระมองโกรังโบโกสา
เราเทถวยนี่ล่ะ
เต้าเด้อปู่เด้อพ่อเด้อ
เทวดาพระ
พระหวาน
ยาเด้อ
เมโตยังโบโก
อยู่หันเอา เราเทถวยเนี่ย
สัพพุโตนิมนต์โรมาพระนางการังกาจาโสกโรทิเตเปตังบารมีบุโตนโมโกสาการะทิเตเปตังบารมีบุโตนโมรัมโบโกสายโนปุรัมเชตโรปุ
เปิดขวดน้ำเด้อ
ผู้เขาผู้ของเด้อบรรพบุรุษ
โกสาวนังทิเตเปตังวนังพรังยังโสโกโรทิ
ปู่ย่าอามาอากงอาแปะเด้อของเฮียนหลังนี้เด
ปรังทิเตเอ้การนังพุโตโยสากนังทิเตเปตัง
อ มาเปิดโชคเปิดลาภให้พ่อให้แม่ลูกให้เต้าเด้อปู่ย่าเด้
อ้าวนิมนต์
บารมี
อแม่
ว่า
ปุโกโสโสเปตัง
ของเด้อ
คักๆโลดเด้อปู่เอ้ยเป็นสิริมงคลให้ลูกให้หลานเด้
บารมีโอโกยนาการนังโกโตนิมนต์ลงมาพระนังโสยากโรทิเตเมตังบารมีพุโตนิมนต์ลงมาพระนางกังเทวดาพุโตนิมนต์ลงมาสายนังพุโตนิมนต์ลงมาสตังยานังปุโกโสระนังทิเตเอกระนังปุโกโสโส
อ
นิมนต์บรมครูปู่ฤาษีเด้
ระนังปรังเอเตโยโกโสวนังพุโตนิมนต์ระมากังกายาสากังเดทิเตเมตังบารมีพุโตนิมนต์ลงมาพระนางสกังโกโตโยโสกรัง
อ ปู่ฤาษีปราบมารปู่ฤาษีเปิดทรัพย์เด้อมื้อนี้มาประดิษฐานอยู่สถานที่นี้แล้ว ลูกเต้าเล่าหลานบ่สิเป็นเต้าเล่าหลานบ้านโน้นพ้องนี่ ลูกเต้าเล่าฐาน ทุกคนขาย
เอามีดมา
ทิเต
ไปขายมาเด้อ
สับ
เมตัง
ปู่เด้อ
มะพร้าวเนี่ยเด้อ
บารมีพุโตโยโกระนาการัง
มาขอพรปู่ ให้
เอา
กา
ได้เลข
มีดสับ
สังกาย
ได้เบอร์
มะพร้าวเนี่ย
โกโสวนังพุโตโรโรระยังปรังเทวดาพุโตนิมนต์ลงมาพระมะเบการนังปารานังปารานังโสโกโสกรังปิเตปิตังวังกะปุโรปโรยเสเทวดาปารมะพุโตนิมนต์ลงมาปรังปังกาสาจากโรทิเตเมตังบารมีพุโตนิมนต์ลงมาสาตโยโกโรทิเตเปตังบารมีพุโตนิมนต์ระมาสายนาริเตองกะสายนางพุโตนิมนต์ลงมาปรนางโกโตนิมนต์ลงมาปรนางปตังยาโสโสโนิมนต์บาราคาสายานะยัง
ให้สามโตเด้อปู่เด้อ ถึงเลขถึงไฟเด้อปู่ร่ำร่ำรวยๆทุกผู้ทุกคนเด้อปู่เด้อ ปู่ฤาษีเปิดทรัพย์ปู่ฤาษีปราบมารเด้อพี่น้องเด้อองค์นี้เด้อ ตั้งอยู่หม่องนี้เด้อมาขอพรเอาเด้อ อุกาสะอิมังอัคคิปะโหบุพังอหังวัฏาจาริยัง สัพพะพยังวินาศสันติสิทธิการิยะปัจจุบันอิมัสมิงวัตุเม พระวันตุเต พุทธิยปีกสันเวทิปมาทาจาริสัพพสยังวินาศสันติสิทธิการิยะปัจจุบันอิมัสมิงพระวันตุเต ตติยปิอิมังคิปะโหบุพังอหังวัฏาจาริสัพพยังวินาศสันติสิทธิการิยะปัจจุบัน พระวันตุเต โอ
ทิเตเปกังบารมีภูโตนิมนต์ละปะกาสาเตวดาบารมีสาสาธิยากระเตเยโสกโรทิเตเมตังบารมีปุปงโยโนปสากรังอายาสากโรทิเตเม
เอามาปัก เจ้าภาพมาปักอันธูปถวายเครื่องเด้อ
สาธุ สาธุเด้อ พ่อเอ้ย อันใดบ่ถืกบ่ควรให้บอกให้ไขเด้อปู่เด้อ นิมนต์ นิมนต์มาบอกมากล่าวลูกเต้าเหล่าหลาน อันใดลูกเต้าเหล่าหลาน อยู่สถานที่แห่งนี้ก็ดี สู่ผู้สู่คน ทุกองค์ทุกตนทุกองค์ทุกท่านเด้อ ความกายแนวใด ตั้งใจก็ดี บ่ตั้งใจก็ดี รู้บ่รู้ก็ดี ทางกายวาจาใจก็ดี มื้อนี้ขอบารมีของครูบาอาจารย์ ขอบารมีของพระพุทธ พระธรรม คุณศีล คุณธรรม พระบิดามารดา ครูบาอาจารย์ ทุกองค์ทุกตนทุกตนทุกท่านทุกสายพยาน เจ้าที่เจ้าทาง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ปกปักรักษาคุ้มครองอยู่สถานที่แห่งนี้ก็ดี ผู้เข้าผู้ใหญ่อยู่หม่องนี้คือหลวงปู่ฤาษีเด้อ ซึ่งเพิ่นเคยเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดเขาน้อย เป็นตระกูลนี้เพิ่นเป็นธรรมเบิดตัว พ่อจาน ปู่จาน รวมไปถึงปู่พันเด้อ รวมไปถึงพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องของตระกูลอยู่หม่องนี้ บ้านโนนทองหม่องนี้เด้อ ให้อโหสิกรรมให้ลูกเต้าเหล่าหลานสู่ผู้สู่คนทุกตนทุกท่าน หลังจากนั้นแล้วให้เปิดบุญเปิดบารมีให้ลูกเต้าเด้อ ร่ำร่ำรวยๆ โดยเฉพาะมื้อนี้ฝ่ายธรรมใหญ่เด้อ ตัวแทนปู่โสฬสของลูกของเต้า ถึงปู่สิขึ้นไปแล้วเป็นพระศรีสินธรแล้ว มื้อนี้ย่าก็ยังมาเด้อ ย่านวลให้เป็นย่าเป็นปู่คือเก่า ให้ลูกให้เต้าไปโดนๆ เด้อย่า เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร มื้อนี้ถือว่าประสบผลสำเร็จหลายแล้ว ลูกเต้าเหล่าหลานสู่ผู้สู่คน ให้รวยรวยรวยเด้อ อีพ่ออีแม่ย่าเอ้ย ปู่เอ้ย สาธุ
โอ้โห โห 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 โอ้ รวยตัวนี้แม่นะ เศรษฐีหนุ่ยได้นี่ครับนี่
สาธุ
เพิ่นได้รถหกล้อสองคันแล้ว
เศรษฐีธนาคาร ปู่คัมภีร์ว่าไว้ว่ามันสิได้กู้สองเทื่อพะนะปีกายว่า กู้สองเทื่ออีหลีปีเดียว
มาคิวก็เป็น
ปีเดียวกู้สองเทื่ออีพ่อ
นางลำ เตรียมพร้อมซะ
เอา ถวาย ถวาย
เฮาสิถวยลำก่อนเนาะ อาจารย์เฮายับออก